โอเคค่ะอาพีค่ะมาร่วมงาน
ครับผม
ห้าสิบ ปีวันนี้
อ่าครับผมก็จริงๆวันพรุ่งนี้จะเป็นครบรอบ ห้าสิบ ปีแล้วเนาะสำหรับเอ่อเอ่อ Sound of Friendship นะครับผมยังไงก็วันนี้เป็นเกียรติมากๆครับ แล้วก็มาในธีมนี้เลยสีแดงนะครับผมแล้วก็อย่างที่ทุกคนได้ยินมีเอ่อดนตรีที่เป็นวัฒนธรรมของทางจีนด้วย ซึ่งบิ๊กรู้สึก happy มากครับเพราะว่าเอ่อรู้สึกเหมือนได้เอ่ออยู่กับที่บ้านเนาะเพราะว่าทางที่บ้านพี่ก็เป็นแบบครอบครัวแบบทางจีนด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนได้แบบกลับบ้านคุณย่าด้วยอะไร ก็ชื่นใจครับชื่นใจ ก็เหมือนเราเป็นเอ่อสัมพันธไมตรีระหว่างเอ่อไทยแล้วก็จีนด้วย มายาวนานแล้ว วันนี้ก็เป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานครับผม
อย่างเราเองได้มีโอกาสไปจีนมาบ้างไหมคะ
เอ่อไปเซี่ยงไฮ้มาครับไปเซี่ยงไฮ้มาไปเอ่อตอนนั้นไป train แล้วก็จะไปประกวดนางงามเลยแต่ว่าก็ก็ไม่ได้ประกวดเพราะว่าเรื่องโควิดอะไรต่างๆแต่ว่าตอนนี้ก็เอ่อก็ ยังคิดถึงที่จีนอยู่ครับ ตอนนี้ก็ถ้าคิดถึงที่จีนก็หาเอ่อ อะไรที่เป็นเอ่อทางประเทศจีนทานอย่างเช่นแบบที่ชอบทานหม่าล่าตอนอยู่ที่นู่น
เห็นวันนี้มีโชว์พิเศษด้วยยังไงคะ
อ่ะครับวันนี้ก็มีโชว์พิเศษที่อ่าบิ๊ก spoil ไว้ก่อนเลยแล้วกัน เป็นเพลงภาษาจีนครับที่ที่ออกเมื่อปี สองพันยี่สิบเนาะแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้แสดงสดที่ไหนเลย เพราะว่ามันมันไม่มีโอกาสนั้นจริงๆ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆก็เลยอยากจะมาโชว์เพลงนี้ให้ทุกคนได้รับฟัง
เป็นเพลงอะไรยังไง
เป็นเพลงชื่อว่าฟ้านฉาครับฟ้านฉาก็คือเหมือนแบบ พูดถึงความรักที่เป็นแบบ เอ่อขออนุญาตแล้วกันเป็นคนโง่คนหนึ่งอะไรแบบนี้ เหมือนพยายามที่จะจะตามหาความรัก แต่ว่าความเขากลับไม่เลือกเราอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งเป็นเพลงที่โปรดิวเซอร์ทางที่จีนนะครับทำไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเขาก็เลยเลือกว่าเออแบบอยากจะให้พี่ร้องเพลงนี้เราพี่ก็เลยได้ได้มีโอกาสได้ร่วมงานแล้วก็ได้ทำเพลงนี้ครับ
กลายเป็นว่าร้องเพลงได้ทุกภาษาเลยนะตอนเนี้ย
ใช่ครับ ตอนนี้ก็มีทั้งภาษาอ่าภาษาไทยเนาะภาษาอังกฤษภาษาเกาหลีแล้วก็ภาษาจีนครับผม
เออ
แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะหลาย ๆ ภาษาก็ได้เหมือนกัน
นอกจากวันนี้เพลงโชว์เต้นอะไร performance เต็มที่ไหมวันนี้
เต็มที่ครับเต็มที่ครับ ขออย่างเดียวก็ขอให้เวทีรับน้ำหนักไหวก็พอ
โอ้โห
ครับผม
มันยังไงมันจะขนาดไหน
มันรุนแรงหรือยังไงลูก
มันไม่รุนแรงครับแต่กำลังดีเนาะกำลังดีแต่ว่าก็ในขณะเดียวกันก็อยากจะให้โชว์มันออกมาแบบ ให้ทุกคนไม่ผิดหวังแล้วกันครับผม
โอเคงั้นฝากงานวันนี้หน่อยค่ะ
ได้ครับยังไงก็ฝากงานวันนี้ด้วยนะครับ เป็นเป็นงานที่เอ่อ Sound of Friendship นะครับที่เป็นงานที่เป็นสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศจีนมายาวนานมาก วันพรุ่งนี้นะครับผมจะครบ ห้าสิบ ปีแล้ว วันนี้พี่ก็มามาร่วมฉลองด้วยเนาะกับมินิคอนเสิร์ตสำหรับ Sound of Friendship ครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับ
อ่ะโอเคช่วงนี้เจอหน้ากันบ่อยมาก
เจอหน้ากันบ่อยมากครับผมยินดีที่ได้เจอกันอีกรอบนะครับ ดีใจที่ได้เจอครับ
เป็นไงคะ happy ไหมทำงานเยอะช่วงนี้
happy ครับรู้สึก happy ครับก็เหมือนเราได้ได้เจอผู้คนเนาะแล้วก็ที่สำคัญคือได้เจอแฟนๆที่อาจจะไม่ได้เจอหลายๆในหลาย ๆ ปีเลย อย่างเช่นสามปีที่ผ่านมาถ่ายละคร
ครับ
ก็ไม่ได้เจอเขาเลย ก็ตอนนี้ก็มีโอกาสที่ได้เจอเขาแบบบ่อยมากๆก็ดีใจที่ได้เจอครับ
รับงานเยอะกว่าเดิมไหมคะช่วงช่วงนี้รับงานมากขึ้นกว่าเดิมไหม
ช่วงนี้รับงานมากขึ้นกว่าเดิมไหมก็คือจริงๆไม่ได้บล็อกอะไรเลยครับ ก็อยู่ที่ว่าเอ่องานจะเอ่อโอกาสจะมาเมื่อไหร่นั่นแหละก็พยายามจะรับให้ให้หมดเท่าที่จะทำได้ครับ ถ้าใครแบบว่าเอ็นดูก็ฝากทุกคนมาเข้ามาได้นะครับผม ครับ
แบบเข้าได้อีก
อยาก
ยังเข้าได้อีกครับยังเข้าได้อีกครับยังมีถึงว่าไม่ว่างยังไงก็ทำให้ว่างได้ครับผม
เออ เออ
ครับ
แน่ๆช่วงนี้ก็คือฟิตหุ่นอยู่ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะ
โอ้ช่วงนี้ก็ มีแต่คนแซวครับมีหลายคนแซวว่าแบบเออแบบตัวหนาขึ้นหรือเปล่าก็
อ่า
คือพี่ว่าสุขภาพสำคัญสุดแล้วแหละพี่ก็เลยรู้สึกว่าเข้ายิมแล้วก็เอ่อดูแลร่างกายตัวเองแบบเอ่อเข้าฟิตเนสแล้วก็ซ้อมเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แอบซุ่มทำอะไรอยู่เหรอคะ
หรือว่ามีแบบ เตรียมอะไรไว้หรือเปล่า
อะไรนะฮะ
แอบซุ่มทำอะไรหรือเปล่า
มีอะไรหรือเปล่า
ก็ จะถามน้อง
เหมือนจะโชว์ตอนนี้เลยนะ
เหมือนจะโชว์มันยังไงเอ่ย
ไปถามพุง คือตอนนี้แบบบางทีก็คือแบบ enjoy กับการกินอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอกินเสร็จแล้วเราต้อง
อ่า
burn ออกเนาะ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเราเราแบบ manage แคลอรี่ให้มันดีมันก็เลยรู้สึกว่าเออแบบมันมัน balance ทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกายด้วยครับ
จะเห็นพีคพีคร่างทองเหรอคะยังไง
โหพี่ต้องทานทองสีทองทั้งตัวเลยนะ ก็ก็หวังว่าว่ามันจะมีวันนั้นครับผม ก็พยายามฟิตอยู่แต่ว่า บอกไว้ก่อนอย่าเพิ่งคาดหวังอะไรมากนะครับก็อยากจะใช้ชีวิตแบบชิลๆด้วยแล้วก็ไม่ไม่ได้แบบเอ่อเคร่งมากเกินไปด้วยครับ ครับ
สุขภาพดีด้วยกินอร่อยด้วย
ใช่ครับใช่ ก็ได้ทานอาหารอร่อยๆด้วยออกกำลังกายแล้วมันแบบพอออกกำลังกายพอร่างกายดีเนาะมันมันพอสุขภาพดีจากข้างในมันก็ออกสู่ภายนอกด้วย ก็เลยตอนนี้ก็ happy กับการกินแล้วก็ออกกำลังกายนอนแล้วก็ทำงานด้วย
หรือว่าไม่ได้มีแบบว่าแอบจะมีแบบว่าโปรเจกต์โปรเจกต์พิเศษหรือเปล่าที่แบบเตรียมฟิตหุ่นขนาดนี้อะไรเงี้ย
เอาไว้ติดตามกันดีกว่าอาจจะมีโปรเจกต์อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าบอกอีกครั้งอย่าเพิ่งคาดหวังอะไรมากนะครับผมเพราะว่าอยากจะแบบให้มันค่อยๆมาดีกว่า
แฟนมง fan meet แล้วลูกพอจะมีโอกาสบ้างไหม
เออเดี๋ยวจะมี comeback ครับเป็นเพลงเอ่อภาษาอังกฤษเนาะแต่ว่าเป็นเพลงที่พี่ทำเมื่อเอ่อเป็น sequence เดียวกับเมื่อที่พี่ทำเมื่อห้าปีที่แล้ว ก็จะเป็นเพลงที่พี่ทำคู่กับ วี ไอ พี ชื่อเพลงว่า Paradise นะครับก็เดี๋ยวจะตอนนี้กำลังเตรียมเตรียมงานกำลังจะถ่ายทำ เอ็ม วี อีกไม่นานนี้แล้วยังไงก็ฝากด้วยครับคอนเซ็ปต์ก็จะเป็นคอนเซ็ปต์แบบ สดใสสดใสเนาะ เอ่อชื่อว่า Paradise ก็คือเอ่อคนที่ทุกคนอยู่ด้วยหรือว่าสถานที่ที่ทุกคนอยู่แล้วเรารู้สึกสบายใจ
เหมือนในช่วงเวลาที่แบบเอางานแบบว่าเรามาปล่อยของในช่วงนี้ป่ะ
ใช่ครับจริงๆมี demo อีกหลายเพลงเลยที่แบบอยู่อยู่ในสต็อกอะไรเงี้ย
เออเออเออ
ก็อยากจะค่อยๆปล่อยออกมาให้ได้ให้ได้มากที่สุดครับ ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับฝากทุกคนด้วย
มีมันสต็อกเราเยอะแค่ไหนอะพี่
เอาจริงๆทำไว้เพลงที่แบบเป็น demo เนอะประมาณเกือบสามสิบเพลง
โอ้
แต่ว่าขอแบบพอเป็น demo อ่ะมันต้องพัฒนาต่อ
อ่า
เดี๋ยวก็ค่อยๆเลือกหยิบจับอะไรที่แบบมันเหมาะสมกับช่วงเวลานั้นแล้วค่อยแบบเอามาพัฒนาต่อแล้วค่อยปล่อย
แล้วมันมีเพลงที่พร้อมปล่อยได้เลยอย่างเงี้ยกี่เพลงเหมือนพาราไดซ์เหมือนแบบ
โอ้
วี ไอ พี อย่างเงี้ย
ยาวจนถึงปีหน้าเลยแล้วกันครับ
อ๋อ ปล่อยเดือนละเพลงหรือว่ายังไง
โอ้โห ปีหน้าจะตัวขาด เอาเป็นว่าถ้าถ้าเป็นได้มากที่สุดก็จะพยายามทำแรงให้ได้มากที่สุดแล้วกันครับ
ที่ถามถึงเรื่องแบบอยากกลับไปเป็นอ่า ไปเป็นแบบ survival อีกไหมใช่
ที่นู่นไหมอ๋อคือสำหรับตัวพี่เองเนาะพี่ว่าทางนี้ที่พี่มาพี่รู้สึกสบายใจสุดแล้วล่ะทั้งได้อยู่กับครอบครัวด้วยได้อยู่ที่บ้านด้วย หรือว่าถ้ามีโอกาสในอนาคตก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่านะนะตอนนี้พี่สบายใจแบบนี้แล้วก็รู้สึกสนุกแบบนี้เนาะที่ได้สร้างสรรค์ผลงานที่แบบ คือให้มันเป็นตัวของพีคได้มากที่สุดครับผม เสียงได้ใช่ไหมครับ
ได้ได้อยู่ได้
ได้ เดี๋ยวพี่ขออนุญาต save เสียงนิดนึงอาจจะประมาณนี้ได้ใช่ไหม
ได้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 
ครับ
แต่เราก็ยังมี passion กับมัน
ยังมีเสมอครับก็มันเป็นสิ่งที่แบบ มันเป็นอาชีพนี้ด้วยเนาะแล้วก็อาชีพนักแสดงก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพของพี่ตอนนี้ก็เหมือนมีสองอาชีพที่มีได้ทำอยู่คู่กัน แล้วมันก็รู้สึกสนุกดีครับผมแต่บางทีอาจจะไปเล่นละครแล้วก็บางทีก็อาจจะไปแบบสายสายเพลงก็ได้
แต่เดี๋ยวนี้รายการ Survival เองก็ นีสคนไทยมากขึ้นอย่างเงี้ย
อ่าใช่ครับ
เราเรามีโอกาสที่อยากจะไปลองไหม
สำหรับพี่เองคือพี่ว่า อายุร่างกายพี่น่าจะเริ่มถดถอยแล้วแหละครับจริงๆนะ
ไม่อายุเท่าไหร่ก่อน
อายุเท่าไหร่หนู
จะยี่สิบสี่ครับแต่ว่า
โอ้โห
เออ
ไม่หมายหมายถึงแบบว่าพี่รู้สึกว่า
เหมือนเราใช้มันหนักใช่ไหมก่อน
เราใช้มาหนักอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยอย่างที่บอกมันจะมีช่วงที่ทุกคนอาจจะรู้ว่าพี่ป่วยบ้างอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นผลที่แบบมาจากก่อนหน้านี้ด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกแบบนี้สบายใจกว่าแล้วก็ได้สร้างสรรค์ผลงานแบบนี้มันรู้สึก happy กว่า
แนะนำน้องใหม่ๆ
ไม่ได้น้องๆที่อยากจะเดินเส้นทางนี้แบบพี่พี
โอ้โหเอาจริงๆตอนนี้เป็นรุ่นพี่แบบเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เลยเนาะก็ทุกคนก็มีมีครับมีเยอะเหมือนกันที่แบบเออแบบ เจอเจอตามงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเขาบอกว่าพี่ครับผมแบบชอบพี่มากเลยแบบผมชื่นชอบผลงานพี่มากเลยพอได้ยินเขาเรียกพี่แล้วแบบ เอ๊ะปกติแบบเราเป็นน้องเขาไม่ใช่เหรอ
อ่า
อ่าก็ก็มีแนะนำครับแค่อย่างเดียวเลยคือแบบน้องแค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ที่สุดเนาะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสิ่งที่มันจะดีที่สุดสำหรับน้องๆเดี๋ยวมันก็จะมาเอง
ถามถึง fan meeting คู่นิดนึง
ได้ครับ
มันมีโอกาสไหมหรือยังไงแฟนลุ้นอยู่แฟนๆลุ้นมาก
มีคู่พีคกับวิน โอ้ก็ต้องอ่าอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของทางช่องเนาะทางช่องสามถามว่ามีไหมมันมันทุกอย่างมันมีโอกาสอยู่แล้วแหละ ก็ก็ไม่ได้ปิดแต่ว่าอยู่ที่ว่าทางช่องจะประกาศเมื่อไหร่หรือว่าทางช่องจะเริ่มอยากจะอยากจะทำเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้เป็นเป็นทางช่องได้ประกาศแล้วกันครับ
แต่
คือคือมีแน่ๆแค่รอช่องประกาศอย่างเป็นทางการ
มีแน่ๆแค่รอเขาประกาศ
คือมีแน่ๆไหมอันนี้คือพี่ไม่ชัวร์จริงๆเนาะแต่ว่าก็ก็ก็
ได้ลุ้นใช่ไหมคะได้ลุ้น
มีนิดหน่อยก็ได้ลุ้นกันแล้วกันก็ก็ทุกคนได้เห็น
มีมีการพูดคุยกันบ้างไหมหรือยังไง
อะไรนะครับ
มีการพูดคุยเรื่องนี้กันบ้างไหมกับพี่ช่อ
ก็ก็มีบ้างครับมีบ้างมีบ้างเพราะว่าเอาจริงๆยังไม่ได้พูดคุยแค่ของพีคหรอกจริงๆพูดคุยกันทุกคนแหละ
อ่า
ไม่ว่าว่าจะเป็นยังไงก็อยากจะให้ทุกคนติดตามกันครับแต่ว่าณตอนนี้ก็ของพีคเองเนาะส่วนตัวพีคเองก็จะมีแบบ comeback สำหรับ Paradise
อ่า
แล้วก็ช่วงงานวันเกิดของพีคก็จะมีเป็นงานวันเกิดของพีควันที่ ยี่สิบหก มกราคมเนาะก็จะเป็นเอ่อ birthday fan con
อ่า
อ๋ออันนั้นก็จะเป็น fan con เลย
เป็นเป็น
ใช่ซึ่ง plan มาไว้อยู่แล้วอะไร
อ๋อ เออ
จะมีอะไรพิเศษไหมคะพี่
โอ้ยก็เยอะครับเยอะก็ใครอยากที่แบบไม่มีโอกาสได้เจอพีคเนาะก็อยากจะเห็นพีคบน stage วันนั้นก็จะเป็นโอกาสที่เราได้พูดคุยกันแล้วก็มีโอกาสที่ได้ได้เห็นโชว์อาจจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ทุกคนแบบอะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ดูกันด้วยครับ
เซอร์ไพรส์ที่ว่านี่เป็นยังไงคะ
บอกไม่ได้ว่าเดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์ครับผม
เอ่อแต่ตอนนี้สุขภาพร่างกายโอเคใช่ไหมคะ
อ่าเดี๋ยว โอเคครับโอเคเลย
เพราะช่วงฟื้นฟูแล้ว
ก็ happy ก็ฟื้นฟูแล้วครับฟื้นฟูแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับแล้วก็ตอนนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีแล้วก็พร้อมเต็มพร้อมทำงานเต็มที่เหมือนกันครับผม
เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะพี่ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวพี่
ฝั่งฝั่งนู้นก่อนเลยเริ่มจากฝั่งนู้น
ไป ตรงนี้ก่อน ได้ครับ
ยังไม่บอก
ยังไม่พร้อมไง ไอ้นี่ยังไม่พร้อมเลยเริ่มจากฝั่งนู้นก่อน
ไปถ่าย
หัวขาดบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวมีสายส่งไหมคะเนี่ย หัวขาดแล้วมันเป็นขาดแต่มันใหญ่
เหมือนตุ๊กตาไขลานเลย
ตรงกลาง
ข้างล่างเนาะ ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ก็มีนะคะหนึ่งสองสามครับก็มีนะคะหนึ่งสองสาม
เอ๊ะมือพี่ไม่เลอะใช่ไหมครับ
อ่ะผู้ใหญ่
ก็จะขอใหม่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เสร็จแล้วเสร็จแล้วขยับมาซ้ายลูกซ้ายลูก
อ่าค่อยๆนะครับ ตรงนี้เนาะค่อยๆนะ
กัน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 
โอเค
ซ้ายเนาะซ้ายเนาะโอเคซ้าย
ตรงนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้
อ่าโอเคยังยังยังไม่ถึงยังไม่ถึงทุกคนใจเย็นทุกคนนะทุกคน อ่า
โอ้
อ่าโอเค
อะไร
ทางนี้นะ
โอเค
ครับตรงนี้นะ
ยังยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ถึงพี่ยังอะถึงยังถึงอ่าแป๊บนึงนะแป๊บนึง
ถึงที่ยัง
ไม่ได้กด
ถึงที่ยังถึงที่ยัง
อ่าแป๊บนึงหนึ่งสอง
อ่ะพี่